ปุ่ม Power ใช้ในกรณีไหน ใช้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ วันนี้ช่างเคมีคำแนะนำครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ ปุ่ม Power หรือสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ที่โหมดกำลัง Power Mode ในกรณีที่รีบเร่งเมื่อต้องการกำลังของเครื่องยนต์ในการขับขี่ที่ตอบสนองต่อคันเร่งได้ดี เช่น ใช้สำหรับการเร่งแซง โหมดนี้จะทำให้เครื่องยนต์มีกำลังมากขึ้น ลากรอบได้มากขึ้น เกียร์จะเปลี่ยนช้าลง เร่งแซงได้ดี เมื่อเทียบกับโหมดอื่นๆครับ ข้อดีของโหมด Power มีดังต่อไปนี้ครับทำให้สามารถเร่งแซงได้อย่างรวดเร็วทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นขณะขับขี่ครับ โดยเฉพาะถนนที่เป็นเลนแบบสวนทางกัน แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ คือ Power Mode จะกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าโหมดอื่น ดังนั้นการใช้งานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ควรจะใช้ในเวลาที่เร่งรีบ หรือใช้ในเวลาที่จำเป็นครับ เช่น การเร่งแซงในช่วงเวลาคับขันหรือทางเลนสวนครับ เมื่อแซงแล้วก็ให้กลับมาใช้โหมดอื่นๆ ที่มีความประหยัดกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ